นี่ ข้าวปั้นไปไหนคะ ข้าวปั้นไปไหนครับ ข้าวปั้นไปไหนครับ เฮ้ย ป้าปุ้ย ป้าปุ้ยไปไหน คันนี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ให้ออกแค่หน้าบ้านก็ดีแล้วใช่ไหม ก็อารมณ์ดีเลยใช่ไหมคะ ได้ออกหน้าบ้านก็อารมณ์ดีเลยใช่ไหมครับ นี่ ไปได้แค่หน้าบ้านนะครับ ไปที่อื่นไม่ได้นะครับ ดูมุนมุนมุนไปเลย เฮ้ เฮ้ หน้าบ้านก็ยังดีใช่ไหม จะหล่นละ